โอเคครับผมตอนนี้ผมกลับมาอยู่กับ F9 Channel เหมือนเดิมนะครับหรือ GGTS นั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึง pattern การหลบการโจมตีหรือว่า pattern การโจมตีของ monster ในเกม Utopia Thailand Origin Origin Thailand เนาะ <coughs> โอเคสำหรับ pattern การโจมตีเนี่ยมันจะมีหลากหลายรูปแบบมากมายเลยนะครับซึ่ง บางครั้งเวลาเราโจมตีใช่ไหม เราตีไปเราทำไงครับวิ่งวนใช่ไหมครับ ถูกไม่ถูกไม่รู้อะไม่ถูกก็โชคดีไปถูกไหม เนี่ยเห็นไหมแล้วเราจะทำยังไงถ้าเราอยากยืนตีเฉยๆแล้วแบบเราสามารถที่หลบได้ เนี่ยยืนตีเงี้ย เนี่ยคุณสามารถที่หลบได้เราไม่โดน damage เลยคุณจะทำยังไง นะครับทำได้ไหม ซึ่งมันอาจจะทำให้เราดู บ้าหรือเปล่าอย่างนี้ถูกไหมโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับซึ่ง pattern การโจมตีของเกมเนี้ย monster ต่างๆในเกมเนี้ยส่วนมากจะมีอยู่แค่6จังหวะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฝึกจังหวะกันก่อนนะครับซึ่งบอสนี่จะสอนเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่าบอสแต่ละตัวนี่จังหวะการโจมตีค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันนิดนึง แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของ monster นะครับมันก็มีแตกต่างซึ่งเทคนิคเนี้ยเทคนิค6เนี่ย6 1เนี่ย6 1เนี่ยผมเรียกว่า6 1แล้วกันใช้ได้ประมาณ 70% ของ monster ทั้งหมด ของ monster ทั้งหมดในเกมนี้เลยยกเว้นพวก Viper Demon Viper Demon เราต้องไปดูกันอีกทีว่าเราจะหลบการโจมตียังไงเพราะว่าการโจมตีของมันเป็นการโจมตีที่ ค่อนข้างที่จะติด GPS ว่าง่ายๆเลยพิษติด GPS นะครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันถามว่ามันหลบของ Viper Demon ได้ไหมได้แต่ 50% แค่นั้นเอง 50% เพราะว่า Viper Demon มันไม่ได้ตีเรานะครับแต่มันใช้พิษพ่นเราแค่นั้นเองนะครับ โอเคเก็บเรื่อง Viper Demon ไว้ก่อนนะครับผมจะมาตีตรงนี้ให้ดูนะครับผมจะตีปกตินะผมจะตี pattern การโจมตีทีแรกเนี่ยเราต้องหัดดีๆเพราะว่าผมก็ยังไม่คล่องเหมือนกันอันนี้มาสอนไว้ก่อนนะครับซึ่งการโจมตีทีแรกเนี่ยเราจะโจมตี1 2 3 4 5 6 7เนี่ยนับไป1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมว่าผมทำอะไรได้ก็คือผมนับ1ถึง6นับตี1 2 3 4 5ก็คือตอนที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6แล้วก็ ตอนที่6นะครับจังหวะที่6ให้เราเบี่ยงไปเลยฟันไปด้วยแล้วก็เบี่ยงไปด้วย ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เบี่ยง ไปทางนึงโอเคไหมแต่ก่อนหน้านั้น นะครับก็การที่เราจะนับยังไงเราต้องนับหลังจากที่มันตีเราเสร็จเพราะว่าบางทีอ่ะเราไปตีเปิดมันก่อนเนี่ยบางทีมันก็ตีเราเลยบางทีมันก็ตีเราเราตีมัน8ครั้งมันก็ไม่ตีเราซึ่งเนี่ยมันเราต้องฝึกจริงๆผมก็ยังไม่คล่องนะครับผมจะตีให้ดูอีกที 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4เห็นไหมครับจะไม่โดนเลยคุณไม่มีเกาะไม่เป็นไรนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปสรรหาเกาะที่มันทองคำขนาดนั้นถ้าคุณเก่งจริงนะครับ แค่นี้ก็ easy แล้วอ้าวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับดูดีๆสังเกตดีๆครับการเปิดจังหวะเนี่ยบางครั้งเราพลาดอันนั้นมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็พลาดบ่อยเหมือนกันแต่หลังจากนั้นอ่ะถ้ามันเกิดมันใช้มือตะคว่างเรา ตอดเราตีเราหลังจากนั้นให้เรารีบเร่งนับจังหวะเลยครับ1 2 3 4 5 6หลบซ้ายขวาก็ได้แล้วแต่เรานะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ โอเคเนาะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5ส่วนมากน่ะไอตอนเปิดจังหวะเราจะตีมันได้ประมาณ4ครั้งบางครั้งก็2บางครั้งก็4ส่วนมากนะ 50% เลยที่ผมเคยตีอ่ะก็คือ4ครั้ง ที่แบบบ่อยๆเลยนะที่มันโจมตีเราไม่ใช่ มันใช้ได้ทุกตัวนะครับไม่ใช่แค่ต้นไม้พวกจิ้งจอกพวก ตะกระต่ายอย่างเงี้ยกระต่าย Viper Demon ก็ใช้ได้นะครับใช้จังหวะ6เหมือนกันนะครับใช้จังหวะ6เหมือนกันนะครับ เราต้องไปฝึกดูนะบางที เข้าใจแต่ว่าเราขี้เกียจนับ เนี่ยเราตีไปก่อนก็ได้ถ้าเราขี้เกียจนับเราก็ตีไปก่อน ถ้าตีอยู่เนี้ยเราตีหัน บางทีเราโดนตีถ้าเราโดนลุมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันก็ลำบากอยู่ใช่ไหมครับแต่ส่วนมากมันก็ไม่โดนใช่ไหมมันก็ไม่โดนเข้าใจอยู่ว่าผมเข้าใจเลยว่า มันไม่โดนครับส่วนมากมันไม่โดนนะ บางทีผมก็ทำอย่างนั้นอะขี้เกียจนับแต่ถ้าเราอยากจะฝึกนับก็ โอเคนะ อันนี้ก็มาสอนเฉยๆว่ามันมี pattern การโจมตีการหลบการโจมตีของ monster ด้วยนะครับ ถ้าน้ำหนักน้อยเนี่ยอย่านะ อย่าเสี่ยงบางทีอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับบางคนก็อาจจะสุดท้ายเลยบางคนอาจจะชอบแบบนี้ใช่ไหม ตีวน ซึ่งการตีวนของเราเนี่ยถามว่า monster มันได้หันได้อะไรกับเราไหมไม่มันก็ยืนเฉยๆ มันรอจังหวะ6มันถึงจะตีถูกไหม สรุปเราก็วิ่งเฉยๆซึ่งเรายืนธรรมดาเราก็ตีได้นะครับแค่เรารู้จังหวะมันแต่ถ้าเป็น imp ผมก็ จะหมุนวนก็ได้นะเพราะว่าบางทีมันอยู่ทีละ3ตัวมันดูยากนะครับแล้วก็ใช้เวลาเทคนิคการหมุนวนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับส่วนมากแต่การหมุนวนของอิมก็จะมีเทคนิคในการหลบอีกทีหนึ่ง ซึ่งต่อให้มันเยอะมันก็ตีเราไม่เดินไม่โดน เดี๋ยวถ้า มีโอกาสอีกเดี๋ยวกลับมาสอนอีกว่าเราจะหลบอิมยังไงนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ pattern การโจมตีเล็กๆสั้นๆนะเป็นเทคนิคให้เราได้รู้ นะครับว่ามันมีอยู่ <laughs> โอเคสำหรับคลิปหน้าไว้จะเจอกันใหม่กับคลิปอะไรอย่าลืมติดตาม F9 Channel หรือว่า กดไลค์ กดกระดิ่งคลิปนี้ไว้นะครับโอเคเดี๋ยวมีไลฟ์สดค่อยมาถามในไลฟ์สดแล้วกันนะครับใครสงสัยโอเควันนี้ก็ bye bye ปุ่มปิดอยู่ไหนวะเนี่ยไม่ใช่ bye bye เลย